เฮ้ยน้อง ลองเปล่า
5 วิธีการปฏิเสธการโดนชวนไปดูดยาสารเสพติด มีอะไรไปดูกันเลย
เฮ้ยน้อง ลองเปล่า
วิธีที่หนึ่งการปฏิเสธแบบตรงๆ และสุภาพ ไม่เป็นไรครับพี่ผมไม่ชอบ พี่คนเดียวเถอะครับ
เออไปไปไป
เฮ้ยน้อง ลองเปล่าน้อง
วิธีที่สองหาเขาอ้างว่ามีธุระผมไม่อ้างครับพี่มีคนโทรมาเฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยน้อง
เออน้องน้อง
ครับแม่สวัสดีครับแม่เรื่อง
เฮ้ยน้อง
เฮ้ยน้องเบาน้องเบา
ลองเปล่าน้องเปล่า
น้องเบาน้องเบาเฮ้ย
วิธีที่สามชวนไปทำอย่างอื่น พี่ไปเต้นกันดีกว่า
เออเต้นเต้น
เฮ้ยเต้นอะไร
ไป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 
เต้นเออ
โอ้ไปเต้นดิ
เออเต้นไปไปไป
ไปเร็วไปเร็วไปเต้นเต้น
เออไปไปไป
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมหรือไม่
เฮ้ยน้อง ลองเปล่า
วิธีที่สี่แกล้งทำตัวไม่รู้เรื่อง อะไรนะพี่
ลองว่าลองว่าดูดู
ลองเปล่าน้องลอง
อะไรพี่ผมไม่ได้ยิน
เออเอา
เฮ้ยน้อง
เอา
เฮ้ย เฮ้ยน้อง ลองเปล่า
วิธีที่ห้าแกล้งป่วย หนาวครับพี่ผมไม่สบายครับ
นี่คือห้าวิธีการปฏิเสธสารเสพติดและบุหรี่ ขอบคุณครับ